เมื่อกี้นี้ ลืม พูดไปนิดหนึ่ง คือ พอ เราสีสีไปกำลังสนุกสนุกเนี่ยครับ เอ้า ข้าวเปลือกหมดครับ ข้าวเปลือกหมดหมดตอนป้อนนะครับ ข้าวเปลือกหมดจากส่งไปเอาข้าวสะอาดเสร็จขึ้นไปถังรอ ขึ้นไปที่บนถัง รอการกระเทาะ ในกลวยนะครับข้าวเปลือกหมด ถ้า เป็นเครื่องทั่วไปข้าวเปลือกหมดลูกยางก็จะสีกันเองเพราะแรงสปริงจะกดให้ลูกยางสีกันเครื่องก็จะมีเสียงดัง ยางก็จะ เกิดความร้อนอันตรายครับ แต่เครื่อง เครื่องกระเทาะของยนต์ผลดีนะ เรา ติด level switch ที่คุยเมื่อตอนต้นนะครับ เวลาเข้ามา จับเวลา สิบวิ แล้วปล่อยข้าว แต่ถ้าข้าวหมด ข้าวหมดนะครับ อันนี้ไม่ถึงกับหมดเกลี้ยงนะครับจับหมดนะครับ พอข้าวไม่เติมมาปุ๊บ level switch จับได้ ว่าเอ้ยไม่มีข้าวเติมมาแล้วนะ เขาจะหยุด ส่งสัญญาณไปที่ solenoid valve แล้วเปลี่ยนช่องทางลม รีเลย์ก็จะทำการ เปลี่ยนช่องทางลม ให้ไปเป็น ด้านปิด กระบอกลมก็จะชัดปิดชัตเตอร์ ไม่เข้าลงในกระบอก ไม่เข้าลงไปในเครื่อง ข้าวก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยหรือไม่มีอันนั้นไม่ใช่ประเด็นครับคือจะปิด off เครื่องอะครับ แล้วลูกยางจะถอยออกจากกัน โดยอัตโนมัติ เครื่องจะวิ่งฟรี นี่แหละครับคือ ความชาญฉลาดของเครื่องระบบอัตโนมัติ แล้ว สักครู่ ทางข้าวเปลือกเติมข้าว ขึ้นจากความสะอาด ขึ้นไป ถึง ถังข้าวกระเทาะ เมื่อถังข้าวมา อีกครั้งหนึ่งจับเวลาได้อีกสิบวิ level switch ก็ส่งสัญญาณไปทำงานใหม่สีข้าวอีกให้คุณอีก โดยไม่ต้องไปปิดไปเปิดเครื่องนะครับ อัตโนมัติไม่ต้องกลัวว่า ความยางข้าวหมดเดี๋ยวยางจะสีกัน หรือสีไปแล้วเปอร์เซ็นต์ข้าวจะเปลี่ยนแปลงจากแปดสอง มาเป็นเก้าเป็นเจ็ดสาม ตะแกรงโยกทำงานไม่ได้ข้าวก็กลับหลัง แล้วไปสังเกตดูดีๆนะครับ ข้าวที่กลับหลังเนี่ยเม็ดโตโตเอากระโหลไปลองเลยเสียดายมาก นะบางท่านเนี่ย นึกไม่ถึงนะครับ ว่าเอ้ยไม่เป็นไรกลับมาก็กลับมาใหม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าข้าวกลับ ที่กลับจากข้าวตากแกงโยก จะไปที่เครื่องกระเทาะครับ คุณไปดู ที่เครื่องกระเทาะ คราวนี้ก็ส่งขึ้นเครื่องกระเทาะไปกระเทาะซ้ำแต่ตอนนี้ข้าวกล้องคุณน่ะไม่มีเปลือกครับ วงเล็บไม่มีแกลบหุ้มอยู่นะครับ หักครับ เอากระโล่ไปลองเลยครับ แล้วท่านจะคิดว่าโอ้ทำไมเพิ่งรู้ครับ ก็มาบอกนี่แหละครับนะครับ ขอบคุณมากครับติดตามผมนะครับ ยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที ตามเบอร์ล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ